Blue team's turn to pick.
โอเคครับ แล้วเราก็กลับมาสู่รอบที่2นะครับ รอบนี้เนี่ยจะเป็นตัวตัดสินแล้วนะครับว่า ทางน้องดวงดีเนี่ยจะได้อยู่ต่อหรือจะต้องตกรอบไปเป็นไม่ใช่ตกรอบเนาะต้องเป็นอันดับที่ 2 หรือเปล่านะครับผมเป็นการวัดเลยครั้งนี้
อันดับที่ 2ครับ
ถ้าเกิดว่าทางสแลปชีเนี่ยชนะอีกครั้งหนึ่งในแมตช์นี้นะครับจะได้เป็นที่1ของรุ่นเลยทีเดียว
ใช่ครับ
นะครับ แล้วตอนนี้การเลือกตัวละครเป็นยังไงบ้างครับครูบาส
จะสังเกตว่าทางน้องดวงดีจะเน้น damage กายภาพค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเลือก
ครับ
carry มาถึง2ตัวนะครับเป็นทั้ง
อืม
carry ป่าแล้วก็ carry ยืนเลนซึ่ง ทางฝั่งสเลปชีนี่ ถ้าเกิดเลือกตัวนี้มามันจะเป็นตรงข้ามกับทาง น้องดวงดีมากนะครับเพราะว่าตัวดาซี่ที่เขากำลังเลือกอยู่หรือซิลเนี่ยครับมันจะเป็นตัวป่าที่
อืม
เน้น damage เวทนะครับเป็นตัวเวทที่เอาไปป่าได้เป็น
ครับ
mage ที่เอาไปป่าได้นะครับ
ครับ
แล้วก็เลือกมาจริงๆครับผมโอ้ตอนนี้
โอ้โห
damage เวทของทาง สแลปชีเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าอีกนิดเนี่ยก็เป็นเวทแบบ วงกว้างค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ดาซี่จะเป็นเวทแบบ
อืม
เป็นวงไม่ค่อยกว้างมากครับแต่ว่าเวทรุนแรงมากแล้วก็มีท่าที่แบบสามารถใช้ยิงใส่ป้อมแล้วก็ทำ
ครับ
damage สร้างความเสียหายได้ด้วยนะครับ
อืม ครับผมอันนี้เพื่อความไม่สับสนนะครับสำหรับคนที่มาดูคลิป2ก่อนนะครับทางฝั่งน้ำเงินนี่คือฝั่งของ
ครับผม น้องดวงดีครับ
และฝั่งสีแดงคือฝั่งของ
สแลปชีครับ
นะครับผมจะได้ไม่สับสนกันนะครับ
ครับผม
จริงๆผมสับสนเองแหละ
<laughs>
<laughs> แต่เนียนไปโอเคนะฮะเหยียบไว้นะครับเหยียบไว้
ครับผม <laughs>
โอเคนะครับก็ตอนนี้เนี่ย รู้สึกว่าทางน้องดวงดีเนี่ยน่าจะ เริ่มเครียดแล้ว
เริ่มเครียดแล้วครับดูจากฮีโร่แล้วนี่ก็เป็นตัวที่
นะครับเริ่มเครียดเริ่มตึงมือ
ทำ damage ค่อนข้างดีแล้วก็มีตัว gank ดีๆอย่างตัวแรสอยู่นะครับแรสนี่เป็น
ครับ
mage ที่แต่จริงๆผมก็กำลังสงสัยอยู่ว่าทำไมเขาถึงเลือกแรสมานะครับเพราะว่า
อืม
เลือก carry มา2ตัวเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีตัวที่แบบ ใช้ เคลียร์ creep สักเท่าไหร่การเลือกแรสมาถ้าเกิดเป็นช่วงแบบเกมตามเกมรับอะไรเงี้ยอาจจะเล่นยากนะครับเพราะว่าแรสเนี่ย
อืม ครับ อืม
เขาจะเป็น mage ที่แบบจะต้องไปล้วงไปคุกวงในอะไรเงี้ยนะครับ
อืมฮะ
ครับผม เคลียร์ creep ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเป็น
ครับ
mage ตัวอื่นน่าจะเคลียร์ creep ได้ดีกว่านี้นะครับ
ครับแต่นี่ก็คืออาจจะเป็นกลยุทธ์หนึ่งของน้องดวงดีนะครับผมซึ่งคราวนี้ก็มีการสลับสีกันแล้ว
ใช่ครับใช่ แล้วทั้งสองทีมนี่บอกได้เลยครับว่า damage มหาศาลทั้งคู่นะครับ
ครับ
damage เยอะทั้งคู่เลยครับทั้งฝั่งน้องดูดีแล้วก็แซฟชีนะครับก็ต้องมาดูกันว่า damage ของใครจะสามารถได้รับชัยชนะ
ครับ แสดงอืม ครับถ้า damage หนักทั้งสองทีมเนี่ยมันก็คือเวลาเข้าปะทะเกมน่าจะจบเร็ว
มากกว่ากันนะครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
ครับ
ระเหิดกันทั้งคู่แล้วครับ
ครับฉะนั้นเหมือนใครเปิดก่อนจะได้เปรียบเลยนะเนี่ย
<laughs> มี ใช่ครับก็ตัวบางๆก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
ครับ
damage ค่อนข้างสูงนะครับ
อืมอ๋อลาสนี่ก็จะเป็นตัวละครที่ได้แรงบันดาลใจมาจากมวยไทย
ใช่ครับอ๋อเขามี skin มวยไทยด้วยนะครับเขามี
ครับผม
skin ที่เขียนว่ามวยไทยแล้วก็ใช้เสียงพากย์ของพันธมิตรนะครับที่เขาพากย์เป็นพระเอกนะครับใช่ครับเขาก็จะมาพากย์เสียงให้นะครับ
อ๋อครับ อืมนี่ครับบอยมัด
ขอเช็คระยะหน่อยผมจำได้อยู่นะครับ ผมจำได้อยู่คำหนึ่งไม่รู้จะเช็คระยะทำไมนะครับเอารถเข้าศูนย์หรือยังไงก็ไม่รู้
<laughs> <laughs> ไม่ใช่ครับคือนักมวยเนี่ยมันก็ต้องเช็คระยะหมัดไงครับเพราะว่าไม่งั้นนะปล่อยการปล่อยหมัดในแต่ละครั้งเนี่ยถ้าวืดเนี่ยเสียแรงไปเยอะเลยนะครับผม
ขอเช็คระยะหน่อย อ๋อระยะหมัดใช่ไหมอ๋อ อ๋อเลยต้องเช็คดูโอเคอ๋อเข้าใจแล้วนะครับขอบคุณคุณเฟิร์นนะครับที่ให้ความกระจ่างนะไม่งั้นก็จะโง่ไปอีกนานเลยนะครับ <laughs> อ๋อครับผมครับ
ใช่ครับมันต้องมีการเช็คหมัดนิดหนึ่ง ครับผม ครับช่วงนี้ดูมวยไทยบ่อยครับผม <laughs> โอเคนะครับตอนนี้ทาง ฝั่งน้องลุงดีก็ยิงไก่กันอย่างเดียว
โอ้ได้ตัว meta มาตัวนึงครับในส่วนของ
ครับ
carry ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะชื่อราวีนะครับ
ครับผม
เป็นตัวที่โดนแบนค่อนข้างบ่อยๆนะครับโดนแบนพอๆกับแฮร์รี่พอตเตอร์ของครูเฟิร์สนะครับ
อ๋อ ครับผม
ตอนนี้ก็โอ้โหแล้วยิงรัวเป็นปืนกลเลยผมรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงแบนกันนะครับยิงรัวขนาดนี้
ครับ ครับ ผมนี่อยากเห็นจริงๆนะแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่น่าแบนเลยอยากรู้ว่าเก่งขนาดไหน <laughs>
ไม่หลุดเลยครับ <laughs> ไม่หลุดเลยครับไม่ค่อยให้เลือกกันแสดงว่าตัวค่อนข้างเก่งพอสมควรนะครับ
ใช่ครับ ครับ นี่ถ้าเกิดว่าได้เห็นนี่อยากจะดูเป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งเหมือนกัน
สำหรับในส่วนของลินดิสที่ท็อปคงเล่นนี่ก็เป็นตัว
นะครับ
main ของผมอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่ผมเล่นค่อนข้างบ่อยนะครับ
ครับผม อืม
ครับผมก็จะเป็นตัว
นะครับเอาตอนนี้เจอโอ้โฮมีการหลบได้ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
โอ้ ครับผมหลบนิดๆหน่อยๆครับแล้วตอนนี้ขึ้นมาเลนบนแล้วครับกะว่าจะมากินมาหลอดแน่เลยครับ2 mage นะครับ
มาแล้วครับแกนดาฟวิ่งตามมาติดๆนะครับ <laughs>
mage mage หนุ่ม mage แก่นะครับดูครับนี่ครับโอ้โห damage เวทนี่ครูเฟิร์สดูครับ damage มหาศาลมากครับแต่ว่า
โอ้โฮจริงครับจะได้
ด้วยความที่เขาเป็น
ไหม
ด้วยความที่เป็นมาลอดนี่แหละครับก็เลยยังพอยืนอยู่ได้ถ้าเป็นตัวอื่นตายไปแล้วครับมาลอดนี่เขา
อื้อฮือ ครับ อืม
จะมี skill ปาดที่แบบดูดเลือดกลับคืนมาได้ประมาณหนึ่งนะครับ
อ๋อ ครับเอ๊ะ skill ล้านี่มันระยะไกลเลยใช่ไหมครับต่อยเมื่อกี้นี้
ใช่ครับจะมีท่าไกลอยู่ท่าเดียวครับที่เหลือเข้าประชิดหมดเลยครับ
อ๋อยังว่าเหมือนเมื่อกี้เห็นยิงระยะออกไปเผื่อฟลุกว่าจะโดน
ใช่ครับ
นะครับ โอ้โฮนี่ถ้าโดนนี่แกนดาฟคิดหนักเลยนะเมื่อกี้
อ๋อแล้วก็ตัวนี้นะครับครูเฟิร์สดูจาก
ครับ
ในส่วนของ อะไรนะ skin ครูเฟิร์สอาจจะไม่รู้นะครับแต่ว่านี่คือตัวลิโป้นะครับตัวข้างบนเมื่อกี้นี้ใช่ครับผม
ครับ อาริโป้เหรอครับเมื่อกี้นี้
<laughs> มีเตียวเซียนแล้วก็ต้องมีลิโป้ไงครับ
โอ้โฮดูไม่เหมือนเลยนะครับ
ดูไม่เหมือนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็น skin ตำรวจอวกาศตำรวจแห่งยุคอนาคต
ใช่ครับมันดูไซบอร์กไปนิดหนึ่งนะครับผม
ใช่ครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ยืนเลนเก่งนะครับลิโป้แล้วก็มี skill ที่ดูดเลือดแบบดูดโหดอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับ
ครับ นะฮะด้วยเกร็ดความรู้นะครับลิโป้เนี่ยเป็น บุรุษที่ถือว่าเก่งมากที่สุดในยุคนั้นเลยนะครับ
แล้วก็โง่พอใช้ได้เลยนะในยุคนั้นเลยนะครับ
จริงๆอาจจะไม่โง่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเพียงว่าด้วยความที่เขาไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความซื่อตรงนะครับ
อ๋อโอเคโอเค อ๋อครับผม
มันทำให้เป็นการสร้างศัตรูภายในนะครับแต่จริงๆเขาก็ถือว่าเป็นแม่ทัพคนหนึ่งที่มีความสามารถสูงพอสมควรความทะเยอทะยานดีแต่เสียดายบุญน้อยนะครับผมไม่ได้เติมบุญนั่นเองนะฮะ
อ๋อครับ ครับผม ครับผม อืม เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องหมั่นเติมบุญกันบ่อยๆนะครับ
เพราะว่า นะครับผมเพราะว่าบุญบารมีนะครับบางครั้งมัน
แล้ววิธีการเติมบุญง่ายๆนะครับก็ทางบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับชื่อบัญชีครูบดินทร์สิงหะนะเอาไม่ใช่แล้ว
ครับผม ไม่ใช่ครับอันนั้น <laughs> เออเติมบุญอย่างนี้นี่บุญจะหนาเลยเนี่ย
<laughs> แล้วตอนนี้2 เมตรโอ้เรียบร้อยครับอ้าวแล้วมีการหยุดเกมชั่วคราวนะครับรู้สึก
มา ครับซึ่ง น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับทางอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งทางในกฎของเกมนี้ก็คือสามารถที่จะหยุดเกมได้ด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อรอให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตดีขึ้นก่อนนะครับ
อ๋อ หยุดได้ครับหยุดได้ครับ จะหยุดให้1นาทีนะครับแล้วถ้าเกิดยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ฝั่งอย่างนี้ทีมสีฟ้าขอหยุดนะครับ
ครับผม ครับ
ฝั่งทีมสีแดงก็จะให้ประมาณ1นาทีนะครับถ้าเกิดหลังจาก1นาทียังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทีมสีแดงก็สามารถเลือกได้ว่า
อืม ครับ
จะกดดำเนินเกมต่อไปเลยในขณะที่ทีมสีฟ้ามีปัญหาอยู่หรือเปล่าหรือว่า
อ๋อ ครับ
จะรอให้เขาแก้ปัญหาก่อนแล้วค่อยกดนะครับ
ครับซึ่งตอนนี้นี่ถ้าเป็นในมุมมองผมรับรองว่า Slapshe ก็คงจะปล่อยนะครับเพราะว่ายิ้มแล้วจังหวะนี้เออสบายๆถือว่าโอ้ตอนนี้ก็พักนิ้วกันไปก่อนนะครับ
อืม อ๋อครับผม ครับก็เป็นความเป็นน้ำใจนักกีฬาอย่างหนึ่งนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดไม่กดหยุดก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ละกันนะครับเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะเลือกหยุดหรือไม่หยุดก็ได้นะครับ
ครับ ครับผมมันก็เหมือนอารมณ์ว่าตีเหล็กก็ต้องตีตอนร้อนอะเนาะ
ใช่ครับ
นะครับแต่ไปตีตอนเย็นก็แข็งมือกันพอดีนะฮะ
ใช่ครับตีตอนเย็นก็หิวข้าวนะครับตอนเย็นก็ควรจะแบบอาบน้ำอยู่กับลูกกับเมียกับครอบครัวอะไรแล้วอย่างเงี้ยนะครับ
อา อันนี้นักเรียนครับยังไม่มีลูกมีเมียครับใจเย็นนะฮะโอเคอย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาพูด <laughs>
เอาละครับโอเคขอโทษทีนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็หมดไป1นาทีนะครับอ๋อรู้สึกทาง Slapshe ก็จะใจดีนะครับบอกโอเคครับแก้ปัญหากันตามสบายเลยครับผมรอได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ครับผม ครับผม ทางผู้พากย์เองก็รอได้นะครับ
แล้วก็เริ่มแล้วนะครับตอนนี้นับถอยหลังนะครับ5 4 3 2 1 ครับเริ่มเกมต่อนะครับ
โอเคครับแล้วมาเริ่มกันต่อนะครับผม
ครับผมก็มีกระตุกเล็กน้อยโอ้โหลิโป้นี่แบบหัวเสียเลยครับจังหวะเมื่อกี้แบบ
ครับ
จะได้อยู่แล้วเชียวนะ
ครับ เมื่อกี้รู้สึกถึงขั้นแหลกจริงๆนะมันพรึดพรึดไปเลยนะครับผม
ครับ ครับผม
เน็ตแดงนั่นเองนะครับดูท่าทาง
ครับนี่ครับแล้วโดน
เอาละครับ
skill อย่างนี้นะครับเรียกกลับคืนมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหยังรอดอยู่ได้อีกนิดนึงโอ้อีกนิดอีกนิดถึงขั้น
โอ้ยเอาตายแล้ว ยังไง เฮ้ยลัดจะรอด
flicker เข้าไปนะครับแต่ก็ไม่ได้ครับผมอ้าวแล้วขอหยุดอีกแล้วนะครับทีมสีฟ้า
อื้อฮือ ใช่ครับเพราะเมื่อกี้สังเกตได้เลยครับว่าร้านนี้จะแหลกมาก
อ๋อครับผม
นะฮะ
แสดงว่าเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวลาสเนี่ยครับที่มีปัญหาเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ก็ไม่เป็นไรครับก็ให้ทำการแก้ไขปัญหาก่อนนะครับก็หมั่นเติมบุญกันบ้างนะครับเติมตังเติมเน็ตอะไรกันสักหน่อยนะครับ
ครับรู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตนี่ต้องยิ่งเติมเข้าไปใหญ่นะ
โอ้
unlimit นี่ใส่ให้เต็มที่นะครับเวลาจะแข่งเนี่ย <laughs> สงสัยจะได้ยินนะครับผมเราคงจะแซวดังกันไปนิดหนึ่งนะครับ
พอแซวปุ๊บนี่เริ่มเกมเลยนะครับโอ้เราไม่สนแล้วเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ
ย้ายมาดูเลนล่างกันไหมครับ
ครับ
carry เขาทะเลาะกันยังไงนะครับแล้วก็ตาม
ครับ
step ครับตัวโรมมิ่งครับก็ตบกันไปแบบเหมือนเอาก้อนหินมาทุบใส่กันนะครับมันก็ไม่ค่อย
อืม
ไอจะได้รับความเสียหายสักเท่าไหร่นะครับ
จริงๆก็เจ็บนะครับถ้าโดนหัวเนี่ย
ครับผม
<laughs>
<laughs> อ้าวแล้วตอนนี้โอ้โหได้เข้ามาแล้วครับมาต่อนิดนึงนะครับ
ครับ ก็มีเจ็บปวดหน่อยนะครับ หมดไปประมาณเกือบ4หลอดได้นะฮะอันนี้ก็ยิง skill ใส่พวกเดียว <laughs> เช็คกันนะครับ
ครับผมอ้าวแล้วยิง skill ไปแล้วนะครับยิงไปแล้วครับไม่เป็นไรครับโดน
เช็คระยะโอ้โหนี่ไกลขนาดนี้เลย
แล้วก็ยิงไปนู่นครับกำแพงล้วนครับ
โอ
ก็ยิงได้สุดจอเลยครับ
้ ครับ โอ้ แสดงว่าอย่างนี้นี่ ถ้าใกล้ตายนี่โดนบวกกันแล้วนะครับทีนี้
อ้าวแล้วตอนนี้มีการไดกันหน้าป้อมเกิดขึ้นนะครับโอ้โหแล้วจะไถโอ้แต่โดนสกัดไว้ก่อนครับลัมเบอร์
ครับยังไงกัน
skill สวยมากครับเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดไม่สกัดดิไถ3เข้าป้อมเลยนะครับโอ
โอ้ ต้อ้งแซวกันอย่างระวังเลยครับจังหวะนี้เลือดก็เริ่มน้อยเลยนะครับถ้าต่อนี้
สวยครับสวย เอาแล้วลินดิสต่ออย่างนี้ครับไม่ตายครับผม
นี่ถ้าต่อกันลึกๆเกินไปนี่อาจจะตายได้นะ แต่ถ้าทิ้งกันก็เสียป้อมเหมือนกัน
ครับผม
โอเคร้ายก็มาอ๋อเริ่มแยกย้ายกันนะครับ
ครับผมตอนนี้เลือดเสียเยอะครับก็น่าจะแยกย้ายกันกลับแต่ว่าทางฝั่งสลับชีน่าจะไป
ครับ
รับประทานมังกรอยู่นะครับเรียบร้อยครับผมได้มังกรไปนะครับ
ครับ ในเมื่อของคาวกินไม่ได้ก็ของหวานไปก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ล้างปากกันนิดนึงนะครับ โอเค ตอนนี้ทางด้านของน้องดวงดีก็เริ่มออกมาจากน้ำพุแล้วนะครับ
ครับผม
และทางฝั่งของน้องดวงดีนะครับ ก็เก็บสกอร์จากบาไปก่อนนะครับ ช่วงนี้บริหารเงินกันดีๆนะครับ
ครับ
ตอนนี้เงินของทางด้านสแลปชีเนี่ยก็จะนำอยู่ประมาณเกือบพัน
ครับผม
นะฮะซึ่งก็จะ
ก็อย่างที่บอกไว้เกมแรกนะครับถ้าเกมมันสูสีเกมมันทรงๆก็พยายามไปเก็บ
ครับ
object อะไรให้ทีมเรามันได้เปรียบขึ้นนะครับ
ครับ ครับอย่าเน้นคิวเกินไปนะครับอย่าเพิ่งหิว
ใช่ครับ
และตอนนี้เวลาก็ผ่านไปถึง 5 นาทีนะครับ ยังไม่มี first blood เลยนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับผม
ครับผมเล่นกันค่อนข้างระมัดระวังครับก็สมศักดิ์ศรีกับการเป็นคู่ชิงมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับผม และยิ่งต้องระวังมากเลยนะครับสำหรับทีมน้องดวงดีนะฮะเพราะว่าถ้าพลาดในครั้งนี้เนี่ยโอกาสที่จะไปต่อเนี่ยมันจบเลยนะครับ
ครับผม พลาดไม่ได้แล้ว ครับผมแล้วข้างบนลิโป้โอ้ลิโป้ก็ดูดเลือดไปนะครับแล้วเรียบร้อยครับผมเจอปาดไปครับ ผม
First blood ด้วยนะครับ ป่าสวาวเลยนะครับรอบนี้
ครับผมแล้วก็เป็น first blood ของทางน้องดวงดีนะครับได้ไปก่อนนี่ก็เหมือนเกมที่แล้วเนาะเกมที่แล้วก็น้องดวงดีไหม
ครับผม <laughs>
ได้ first blood ก่อนนะครับแต่ว่ารอบนี้อาจจะไม่โอ้แล้วยิงไอ
ครับ
ultimate ไปแล้วครับ
โดนไหมครับทีนี้
ไปแล้วครับกำแพงล้วนเช่นเดียวกันครับ
ครับผมก็เป็น
กระสุนมันวิ่งช้านะครับมันก็จะโดนยากหน่อยนะครับ
ครับ ครับ ถ้าจะโดนจริงๆนี่คือต้องกะระยะรูปแบบเกมมาให้ดีเลยนะครับ
ใช่ครับโอ้ต้องอ่านเกมแบบล่วงหน้าเยอะๆเลยครับหลาย
<coughs> ใช่
step เลยครับผม
นะฮะ
หรือไม่ก็ต้องฝั่งตรงข้ามแบบสงสารเขาเดินไปให้เขาไปโหม่งลูกกระสุนเขาสักหน่อยแล้วตอนนี้ทางเทรนเนี่ยครับเป็นไงบ้างอ๋อ
ครับ มาเปิดยิงกันแล้วครับ
ยังรอดอยู่นะครับด้วยความหนาของเขาครับ
แต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะรุนแรงกันขนาดนั้นนะครับ คือหลอยแซวกันไปนิดหน่อยนะครับ
ครับผม ครับ
จีบๆกันเล็กน้อยนะครับ เผื่อว่าจะเขินกันบ้างอะไรกันบ้างนะฮะ
ครับ
ทางด้านของน้องดวงดีเนี่ยก็เสียป้อมล่างไปแล้ว1เลนได้1ป้อมนะครับอย่าเรียกเป็นเลนเลยนะ
ใช่ครับ
เลนล่างอะโดน
สลับชีเก็บป้อมเก่งนะครับเก็บ object ค่อนข้างเก่งอาจจะเป็นกลยุทธ์เทคนิคของทางทีมเขาก็ได้นะครับก็คือพยายามเก็บป้อมเก็บ
ครับ อืม
objective ต่างๆเก็บมังกรเก็บอะไรให้ได้เปรียบเยอะๆแล้วก็พอเงินเริ่มนำอย่างเงี้ยของเริ่มมาก็จะเริ่มเล่นง่ายขึ้น
ครับ ฮะ อืม ครับ
นะครับ
นี่ตอนนี้ก็ต้องแซวกันหน่อยนะครับแกนดับของเราแซวดีมากนะครับเมแกเนี่ย
นะครับ You shall not pass นะครับเดอะลอดครับผม
ใครน่าจะเกิดทันกันอยู่หรอกแหมอย่าหาว่า
เอ้ยได้ไม่แก่ไม่แก่แหมมีโยนมาแต่ครูบาสแก่เหลือเกินนะครับ
เออ มันต้องเกิดทันแล้วเด็กๆรุ่นนี้
ครูบาสเพิ่งอายุ 24อยู่เลยจะไปแก่อะไรนักหนา
ครับ 24เมื่อกี่ปีที่แล้วนะครับเนี่ย
<coughs> เรามาดูเกมกันต่อนะครับตอนนี้
<laughs>
ทางหน้ามังกรนะครับก็เรียบร้อยครับผมลิปโป้นะครับ
ครับ
พ่อหนุ่ม
ขนมหน้ามนนะครับ
ทวนทองของเรานะครับ ก็ไปเก็บลิปไปเก็บลิปโป้ไปเก็บมังกรได้นะครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็มี fight เกิดขึ้นครับโอ้มาหลอดเรียบร้อยครับผม
เอาแล้วโอ้โหโดนไปนะครับ อือหือ
โดนลุมไปอย่างนี้ก็ไม่ไหวเช่นเดียวกันนะครับ
ฮะถึงขั้นล้มในพรมหญ้า
ตอนนี้ก็มีการสลับเลนกันเกิดขึ้นแล้วนะครับทางส่วนของเลน
ครับ
carry กับเลน offlane นะครับ
ครับ
ก็เป็นกลยุทธ์นะครับสำหรับน้องๆหรือนักเรียนที่เข้ามาดูนะครับและยังไม่ทราบเนาะว่าทำไมเขาต้องสลับเลนก็คือพอ carry ตีป้อมแตกปุ๊บเขาก็จะโยกมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะมาเก็บป้อมของอีกฝั่งนะครับ
ครับ อ๋อ
ด้วยความที่ offlane เนี่ยพอป้อมแตกปุ๊บเราจะต้องเล่นลึกขึ้นใช่ไหมครับ offlane เป็นฮีโร่ที่แบบ
ครับ
เล่นเล่นเล่นลึกๆได้นะครับเขาก็เลยจะสลับกัน
อืม ครับ
นะครับ
อืม อันนี้ก็ต้องใช้ skill วัดระยะกันไปก่อนนะครับ
ขอเช็คระยะหน่อยครับผม
นี่ไงครับหนึ่งหมัดเลยฮะ
เช็คกันไปนะครับ
ประทับเข้าที่ใบหน้าเลยนะครับเมื่อกี้
ก็ถ้าต่อยโดนก็มันก็ อุตส่าห์ จะปูมาเมื่อกี้ว่าถ้าต่อยโดนนะครับมันก็จะเป็นการ poke ที่แบบ
นี่ฮะ
สร้าง damage ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขาต่อยเร็วนะครับเนี่ยไม่กี่วิเขาก็ต่อยได้แล้วเนี่ยครับ
อ๋อ ครับ delay น้อยนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ต่อยได้แทบจะเรื่อยๆถ้าต่อยโดนนะครับถ้าต่อยไม่โดนนี่ก็อาจจะต้องรอ
อืม อื
energy เอาแล้วก็โดดมาครับอ๋อ
ม โอ้ไม่ได้นะฮะ
จะมาเคลียร์ creep ครับเพราะว่า
อ๋อ
อย่างที่แจ้งไว้นะครับเลนกลางเนี่ยเขาไม่อยากเสียเร็วนะครับ
อ๋อนะครับเมื่อกี้ก็นึกว่าจะลงใส่แกนดาร์ฟเลยนะครับที่ไหนได้เป็นการคีคีปหรือว่าเป็นการแก้เขินนะทีนี้
ผมก็พยายามพูดให้ดูดีแล้วนะครับก็
อ๋อ <laughs> สรุปนี่
เป็นการเคลียร์ creep นะครับเป็นการเคลียร์ creep
อ๋อโอเคโอเคคีปนี่เองนะครับอ๋อไม่ใช่เป็นการที่จะแบบกะว่าเอาอยู่เลยนะฮะอ๋อเจตนาเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ได้พลาดไม่ได้พลาดอะไรเลย
พยายามเคลียร์ creep ไว้นะครับ ครับผมนะ แต่ถ้าเกิดได้ ตัว mage ด้วยก็จะดีมากๆเลยอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่าครับ ฟุกโว้ย
<laughs> เผื่อมันจะโดนซะมั่งนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ อ่า
ตอนนี้ก็เก็บตังค์เก็บอะไรกันไปนะครับ
ครับทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ก็เคลียร์คลิปกันไปก่อนนะครับมีการยิงสวนกันหน่อยนะครับ
ครับผม แต่ว่าใช่ครับเป็นการโซนเอาไว้นะครับให้ทางป้อมเนี่ยครับไอ้โดนรถถังยิงนะครับเพราะรถถังยิงป้อมค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ
ครับ ฮะ โอ้ยหนักมากหนักมากนี่รับโดน
โอ้แล้ว mage เล่นดุมากเลยนะครับ
ครับ
mage ของทางสแลปชีเนี่ยเล่นค่อนข้างดุนะครับ
ครับ
แล้วก็เล่นแต่ mage ขาตายนะครับอย่างเกมที่แล้วเล่นอิลูเมียก็เล่นได้ค่อนข้างโดดเด่นได้
ฮะ
MVP ด้วยนะครับถือว่าเล่นได้ดีมากนะครับ
ครับ อืม
ตอนนี้ก็เล่นเป็น mage ขาตายอีกเช่นเดียวกันนะครับ
ครับมาแล้วโอ้โหแค่แซวกันนิดหน่อย
แล้วก็ ป้อมกลางก็เรียบร้อยนะครับดาซี่ก็ไปเก็บป้อมเรียบร้อยนะครับ
ครับ อืม
อย่างที่กล่าวไว้นะครับดาซี่เป็นตัว mage ก็จริงแต่ว่าเป็น mage ที่ตีป้อมแรงมากนะครับ
ครับ ด้วยค่าอินสูงนะครับ
แล้วก็มี skill ที่แบบยิงแบบทะลุทะลวงเลยครับ
มี ครับ <coughs> วัดเชิงวัดระยะกันเล็กน้อยนะครับตอนแล้วก็พยายามเก็บสกอร์ในป่านะครับ
ครับผม
เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดเวลานะครับ นี่ป้อมของทางด้านน้องดวงดีโดนสอยไปอีกหนึ่งป้อมแล้วนะครับ
ครับผม ขณะที่สแลปทียังไม่เสียสักป้อมนะครับ มีป้อมบนเลือดปิ่มๆเท่านั้นเองนะครับ
ครับ อืมนะฮะ
กันป้อมกันเก่งครับ
ครับ
เล่นโซนกันป้อมกันเก่งนะครับ
ฮะ อันนี้ รู้สึกว่า score kill ยังเสมอกันที่1-1นะครับแล้วก็ทางด้านของเงินเนี่ยทางทีม
ครับผม
Slapshe ก็ทำได้ดีกว่า
เนี่ยแล้วถ้าเกิดผู้ชมสังเกตดูนะครับ สแลปชีเนี่ยจะเก็บทั้ง Objective ได้เรื่อยๆเลยนะครับทำให้การเงินของเขาดูดีขึ้นทั้งที่
ครับ
score kill ก็ 1-1 นะครับแต่สังเกตดูทั้งการเงินทั้งในส่วนของ
อืม
Object อะไรเนี่ยอันนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ
ครับ
ก็คือ
อืม
พยายามเก็บ Object เก็บอะไรให้ทีมเรามันได้เปรียบนะครับจะได้สร้างความได้เปรียบเวลาเกิด
ครับ
team fight นะครับ อย่างที่บอกนะครับ
อืม
เกมนี้เป็นเกมทุนนิยมครับตังเยอะก็
ครับ
มีโอกาสต่อล้อต่อเถียงได้เยอะกว่านะครับ
อา เงินเยอะเสียงก็จะดังหน่อยนะครับผมจะพูดอะไรใครก็ฟัง
ใช่ครับ เนี่ยครับแล้วพอป้อมกลางแตกเห็นไหมครับ ก็มาเก็บทรัพยากรมาเก็บ
ครับ
buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามไปนะครับ
อา ช่วงนี้ก็ทำได้แต่ยื้อแล้วครับจังหวะนี้ทางฝั่งของน้องดวงดีนะครับเพื่อเป็นการป้องกันเนี่ยเขาก็เข้ามาลึกแล้วฉะนั้นต้องยื้อเอาไว้นะครับ
ครับ โอ้โหแล้วนี่ขนาดตัว roam นะครับ เทนถึกๆก็ยังโดนตอดขนาดนี้เลยนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆรู้สึกมาลอดจะออกเป็นในส่วนของMeridian of Toy นะครับเป็น item ป้องกัน
ครับ
เวทมนต์ได้ดีที่สุดของเกมนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็สมควรออกเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ามีตัวเวททำ damage ทั้ง2ตัวนะครับ
ครับ
แล้วก็มาเก็บในส่วน Dark Slayer ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับตอนนี้
ครับ พอเช็กระยะแล้วนี่เข้ามายังไงก็ไม่ทันครับสบายๆนะครับถึงเข้ามาก็ต้อนรับอยู่
ไม่ทันครับ และจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับครูเฟิร์สคือนอกจาก
ครับผม
damage เวทจะสูงช่วงต้นเกมแล้วตอนนี้มันก็เป็น
ครับ
ช่วงเวลา 12 นาที เป็นช่วงเวลาที่ carry เริ่มเฉิดฉายแล้วนะครับและคาเฟนี่เนี่ยครับตังตั้ง
อืม
8,000 กว่าแล้วตอนนี้ของก็เริ่มเต็มตัวแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ ตอนนี้คาเฟนี่ก็จะเริ่มมีอำนาจในการต่อล้อต่อเถียงเยอะขึ้นแล้วนะครับ
ครับ ครับมีสิทธิ์มีเสียงกันมากหน่อยนะครับเพราะว่าอำนาจฐานทางการเงินเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว
ใช่ครับ อย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับเลือกแลสมาแต่ล้วงไม่ได้นี่
ครับ
เลยกลับกลายเป็นทำให้ทีมเขาเล่นยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดเลือกเป็น
อืม
mage ตัวอื่นที่แบบเคลียร์ creep เร็วๆ ก็อาจจะทำให้การเล่นมันง่ายกว่านี้นะครับ
ครับ อืมนี่สังเกตนะครับเจอแล้วไม่ปะทะกันเลยปล่อยเลยนะครับ
โอตัวโรมมิ่งครับ ตัวหนาๆทั้งนั้น
ครับเหมือนเอาไข่กระแทกหินเนี่ยก็คงไม่คุ้ม
ใช่ครับเนี่ยครับดูสิครับ <laughs> หนาตึบเลยครับ
ครับ
ยิงเวทยิงอะไรมาเลือดแทบไม่ลดเลยนะครับ
ครับ
เนี่ยครับแลสก็ต้องใช้
อืม
skill ultimate หนีออกมานะครับไม่งั้นไม่ไหวครับ
ครับ อืมการเล่นนี่ดูแล้วระมัดระวังกันมากเลยนะครับเนี่ย
ครับ แลสเล่นไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะยิง skill อยู่ข้างหลังมากกว่า ก็เลยทำให้
ครับ
เขาไม่ค่อยเฉิดฉายเท่าไหร่นะครับ
ครับ อืมน่าเสียดายนะครับเนี่ยเพราะว่าถ้า
ครับผม เสียดายครับเสียดายเพราะว่ามีตัวบางๆตั้ง2-3ตัวนะครับ
อืมครับ
ก็ถ้าเกิดมีของดีๆกว่านี้หน่อยก็น่าจะล้วงสนุกเลยล่ะครับ
ครับ
แล้วก็ช็อกลงมาแล้วครับมาหลอดครับช็อกปาดนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับคาเฟนี่เก็บแลสไปได้นะครับ
มาแล้วครับทีนี้ยังไงครับตะลุมบอนกัน ครับผม
แล้วรู้สึกจะเป็นทางสแลปชีนี่ครับที่ทำ damage ได้ดีกว่านะครับ
ครับโอ้โฮตายแล้วทีนี้จะอยู่ไหมครับทีนี้
มาหลอดก็ไม่รอดเช่นเดียวกันครับ
ไม่รอดนะโอ้โฮ น่าเสียดายนะครับผม
โอ้แล้วทางสแลปชีไม่มีใครตายสักคนเลยนะครับโอ
ครับนี่โอกาสดีที่จะดันเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าก็ต้อง save play หน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งได้ไป3 อาจจะเหลืออีกสัก2
้ ดีครับดีครับ แล้วตอนนี้ ป้อมล่างก็เรียบร้อยครับมังกรก็ตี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 ไปนะครับตอนนี้อยากยิงมากครับอยากยิงมาก
ครับผม ครับ
เนี่ยครับถ้าเกิดเข้ามาในระยะทำการวงสีฟ้านี่โดนยิงแน่นอนครับผม
อืมครับ
โดนยิงยิงยิง
นั่นไงครับเข้าแล้วโอ้โฮ
ลินดิสก็รู้ครับผมลินดิสรู้ว่าเข้ามานี่โดนแน่ๆครับเขาก็ไม่เข้ามานะครับอ๋อแล้วตอนนี้
เอาล่ะครับตอนนี้จะ
โซนกันหนักมากครับให้คาเฟนี่ยิงป้อมแบบนี้อ้าวแล้วลินดิสโดน
เอาแล้วครับ
ultimate อย่างนี้ตุ้มตามตุ้มตาม
ไม่จะรอดโอ๊ยโดนเข้าไปนะครับอื้อฮือ
เรียบร้อยครับยืนมอบเลยครับ ถึงขั้นปล่อยมือถือเลยครับบอกเอาตามสบาย
เออ
นะครับ
วาง
แล้วตอนนี้เรียบร้อยไป2ศพครับอ้าวแล้วมาหลอดลงมาพื้นล้วนครับผมไม่โดนใครเลยครับ
จะโอ้โฮตายแล้วจะเป็นการทยอยตายไหมครับทีนี้ โอ้โฮ
โอ้แล้วตอนนี้นะครับก็มาเคลียร์ป้อมต่อนะครับโอ้ตอนนี้เกมมาทางสแลปชีแบบได้เปรียบสูงมากๆเลยนะครับ
ยังนะครับยัง ครับ ครับผม ป้อมล่างก็หายไปแล้วนะครับโอ้โฮเกมก็เริ่มดำเนินการอย่างไวขึ้นเลยนะครับตอนนี้
ครับผม เนี่ยครับดูสิครับ carry มันเริ่มยิงป้อมแรงแล้วครับเนี่ยแบบปั๊บปุ๊บปั๊บหายครับแล้วก็มีการโซนนะครับโซนออกไปกะว่าจะจบเกมแน่ๆครับตอนนี้ถ้าเคลีย
โอ้โฮแรงครับอื้อฮือ ครับ โอ้ จะได้ไหมครับทีนี้
ร์รถคันนี้ไม่ได้เกมจบนะครับแล้วเคลียร์รถได้ครับเคลียร์รถได้แล้วก็จบไปนะครับโอ
อื้อฮือ ไงครับ โอ้โฮ ก็กลายเป็นว่าน้องดวงดีเนี่ยหมดโอกาสที่จะได้ไปต่อเลยนะครับ
้ ครับผมก็ได้ที่2ไปนะครับ
ครับผม
ก็สมศักดิ์ศรีของคู่ชิงนะครับ
ครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยได้มีรอบที่3เลยนะครับผม
ใช่ครับมีรอบแก้ตัวอีกทีนึง
ครับคนพากย์ก็จะยากนะครับตากล้องก็จะลำบากด้วยนะครับทีนี้นะครับก็เป็นว่าทางฝั่งน้องดวงดีนะครับก็
<laughs> ครับผม
เป็น
ฝ่ายแพ้
ที่ 1
น้องดวงดีเป็นที่2ครับผมน้องดีเป็นที่ 2 นะครับ
อ๋อ <laughs> น้องดวงดีนะครับสแลปชีสแลปชีเนี่ยเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ3-7เกมนี้ไม่เน้นคิวนะครับเน้นการจบ
ครับผม ครับผม แล้วครูเฟิร์สดูสิครับ mage ได้
ครับผม
MVP อีกแล้วแสดงว่า mage ของทางสแลปชีเล่นดีมากครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองจริงๆนะครับได้ MVP 2ตาเลย
ฮะ ครับ ครับผม ฮะก็กลายเป็นว่าแมตช์ต่อไปนะครับแมตช์พิเศษที่เราจะจัดให้นะครับก็จะเป็นแมตช์ระหว่าง โนเนม
ครับผมทางฝั่งมอต้นครับ
และสแลปชี นะครับเพราะว่าโนเนมเนี่ยเขาเป็นแชมป์ของม.ต้นนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะได้มาเจอกันกับแชมป์ของม.ปลายนั่นคือสแลปชีนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
โดยมีเงินรางวัลติดไปรวมไปแล้ว500 บาทนะครับ
ครับผม
ส่วนใครเป็นผู้ บริจาคนั้นเดี๋ยวไปดูกันในหน้างานนะครับผมแจ้งกันไว้ก่อนนะครับอาจจะมีเงินรางวัลเพิ่ม
ครับผม ตอนนี้เลือดไหลซิบๆเลยครับเนี่ยตอนนี้
ขูดกันเองครับตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่เงินใครครับเงินพวกเรานี่แหละโอเคนะครับผมโอเคถ้างั้นก็วันนี้ก็หวังว่าทุกท่านที่ได้ดูนะครับก็คงจะสนุกสนานไปด้วยกันนะครับงั้นวันนี้ผมครูเฟิร์สครับ
<laughs> ตอนนี้เลือดไหลซิบๆแล้วนะครับ <laughs> ครูบาสครับผม
ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ